กินอยู่ง่ายง่ายสไตล์มาดามอีสานพาแซ่บมาแล้วจ้า มื้อนี้เป็นเมนูนี่จ้ะพี่น้อง ไก่ทอดกับตำแตงข้าวเหนียวเนาะจ้ะสุดยอดไปเลย
มื้อนี้มาดามสิพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวหิมโขงนะจ้ะพี่น้อง ตอนเช้าๆแบบนี้มื้อนี้ไอ้ แดดบ่ออกเลยจ้ะพี่น้องเป็นครึมๆ เปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้เอาข้าวมาส่งให้แม่ ตอนแรกมาดามเอ็ดกับข้าวว่าสิอัน เลี้ยงกัน <laughs> เอ็ดกับข้าวเลี้ยงวันเกิดเนาะ <laughs> ว่าสิกินอยู่เฮือนบัดนี้รถ สงสัยแล้วมันสวยเนาะมาดามก็เลยเอามาส่งอยู่พี่เลยเอาเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งเมนูเด้อ ตำมันตำหมักแตงอันนี้พี่น้อง ตำมะเขือ ตำหมักแตง อันนี้ทอดไก่โอ้ยสีแห้งเลย คุณมันหมู นี่ โยมพรโยม
<laughs> วันเกิดลูกสาวได้หาสุขสันต์วันเกิดได้หัน
ตำแตงนี่
เอาถูกเนาะถูกเนี้ยมันได้จังไม่มาพูดมาก้นนั่นนี่ มันจะได้มาพูดดินกันนี่บ่
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
มามากินข้าว
มาสองรอบแล้วอีแม่คือยังบ่ขึ้นมาว่ะ
เอ้า เดี๋ยววันยังบ่ฮอด9 โมง
เรียบร้อยแล้วห้องก็มาเลย
มาขุดขุม อู้มาเครือเครือสันดอก
ไปทวงหาไงนี่พี่เมธ
ไปได้
ใกล้แล้วก็อันนี้ทำอะไรนะ
แซ่บอยู่บ่ไก่ทอดหาดใหญ่หั่นเท่า เฮ้อ
<laughs> บ่ปากหิว <laughs> บ่ปากหิวจัด
ใส่ปุ๋ยแล้วจะสิขึ้นเมื่อพุ่นวะ มันไม่อยากกินข้าวเหรอวะเมื่อก่อนนี่หรอ มันจะให้เพื่อนเอาเครื่องมาตัดนะคะ สิถากสิปลูกมะเขือแต่เบี้ยมะเขือมันตายแล้ว เค็ม
นั่นแหละ กินแบบนี้เขากินแบบนี้
หมักมัน การวันเกิดเหรอ ให้ร่ำให้รวยไปหน้า
อันอย่างนี้
เขาคิดจึงใดให้มันได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเลยเนาะ ค้าขายก็ให้มันรุ่งเรืองอ่ะ ให้พรนะแม่วันเกิด
อืมว่าให้รู้เลย ว้าวเป็นให้แน่แต่เจ้าหั่นล่ะ
โอ้ยบ่ให้พ่อให้แม่บ่กระแทกเด็กดันเหมือนกัน เจริญแล้วคนฮะ
แซ่บนะแม่เนาะ กินข้าวนอกบ้านพี่น้อง
เอาแกงโขงสิ
เอาเนาะ มันมีลมเลย
มันไม่จริงๆเหรอ
เออจริงๆเลย
ลมบ่มาแต่
เป็นจะยอมแล้วอยู่เฮือนนะ
วานนี่ เพิ่นบ่ฮู้เมื่อค่อยมาแล้วมื้อเช้านี่ฮะ เพิ่นกินข้าว
เลิศเอาอยู่
เจ้ากันในเวรยังบ่ตื่นบ่
แม่ปลูกรุ่นเดียวกันเบิดแล้วบ่นี่
บ่ดีเนาะ บ่แล้ว
คนละรุ่นนะมันมาขายบ่ทันนะ
อันนี้ก็รุ่นหนึ่งอันนั้นก็รุ่นหนึ่งค่ะตัวรุ่นมาก็รุ่นหนึ่งค่ะ สามรุ่นสี่รุ่นผู้ทางหลังผู้ ก็เที่ยว
โอ้เขาแต่ละ
ต้มแล้วใครพ่อแม่ไปเลาะเลยบ้านนั่นบ้านนี้ ต้มใส่ตะกร้ามัดทางหลังแล้วก็ไปเลยคือตาสีส้ม
แม่นติดจุกจักๆเนาะ
ว่าแหละ ย่างไปของก็มักจะรีผู้ล้มอยู่ ตายก็ฮักก็มักจะรีเลย
แมงวัน หอมบ่มาเลยบ่
ฮะ
อยู่ออม
หมดแล้วลงมันเอาแม่มาตอนแม่มาแม่เอาข้าวให้มันกิน
แม่เมื่อเราบ่รอบนึง
เอาให้กินแล้วเช้ากินแล้วก็มา
ไป
จ้าโอ้ยอะไรเนาะ จบ ทีมงาน เบิ่งง่ายๆ ขึ้นนะ มาแต่ฝนตกเลย ปึ๊ด ข้าวเดียว
เบิดละมั่งบน
ว่าสินะ ได้มีพระเอา เป็นว่าเมื่อคืนยัง
แรงเอ็ดข้าวมันไก่ให้กินบ่แม่
จะไปซื้อตลาดบ้านนี้เนี่ย มันมาคานนี่เนาะ จันทร์นี่ สุดจันทร์นั่นไม่มา รู้เลย
90
อยู่แมคโครเลย
60 70 บาทนะ โคมที่คนเนาะ
คือขึ้นเมือเอาเข้าไปสีเลยเนาะ ข้าวเจ้า พ่อเดี๋ยวบ่ขึ้นเมือแล้วบัดนี้ กินข้าวแล้ว
สิขึ้นเมือเอาเครื่อง
แม่น ขึ้นมาตัดหญ้าค่อย เข้าไปสิ เขาสิลงมาทาก มื้อแลงเขาสิเอามะเขือออกปลูก เอาขี้ไก่ใส่บ้าน ขี้ไก่ใส่
แม่นเอาเพาะกล้ามันบ่
ก็ไม่หลายดอก 3 4 5 กำพุ้นแหละ บ่หลายดอก ตายละฮะ ยุบละ
มันแล้วเราใส่ขี้ไก่เนาะ คือมาเบี้ยมันเนี่ยเขาบ่ให้ใส่ปุ๋ยเลย ต้องเอาลงหลุมเนี่ยจะเป็นอาทิตย์เป็นอย่างผู้จะใส่ปุ๋ยมันแล้วมันยังอ่อนอยู่
ย่านมันบ่งาม
เออ
อยากให้มันใหญ่ไว
เอาไปปลูกอะก็เพื่อสิฟื้นฮะ เอาไปปลูกอะ
ลูกนี้จังนานมันหาแล้ว
เพาะกล้าเนี่ยเขาบ่ให้ใส่ปุ๋ยหยัง
มื้อแลงสิเอาออกปลูกซั่นดอก สิทากไว้ทำเดี๋ยวสิปลูกทำนั้น
ขี้ไก่มันยังเข้มอยู่ละ
เข้มมาเลยนะ คือไม่ได้เพิ่นเอาไปใส่หน้าเพิ่น ไก่แต่เพลงเพิ่นว่าเขาข่อยจะเป็นหยังบ่งาม แดงตายไปเลย ข่อยละว่ามื้อวานนี่มันเป็นหนอนโกบ่เด็ดว่ะ
ใกล้อ่ะพี่กันใช่
มันเป็นหนอนโกเลยที่ไก่อะ
ตอนนั้น ไปงานนวดนะเขาเออเจ็บนี่แหละ เขาพาไปซื้อ ไก่นะคือแซ่บแบบว่า เขาว่าไก่ทอดหาดใหญ่นะคะไก่เขาไม่ได้เอ็ดสิแหละไก่หอมเจียวไปสิแหละ ติดใจเลย มันแต่ห้าพูดแล้วค่อย
ไม่ให้ยอมนะ
เข้ากันแล้วนะนั่นแหละกับหมักแตงเนาะ
อืม
ลองทำหมักข้าวนะจ๊ะสองอันนะ ใช่ป่ะ
กินอันนี้ก็ ให้กินเบิดเลย กินแล้วเจ้าก็อิ่มเลย
มันเคยกินอยู่บ่บางทีทอด เคยกินก็เคยทอดเนาะ
อืม
ทอดก็ว่าหอมเจียว ทอดคืออื่นนะคะ
อิ่มแล้ว ไปกินหลายมันเลย แค่อิ่ม
ดูข้างล่าง เกิดเองเหรอเนี่ย
เออ บ้า
มัน
ในมันเบี้ยมันเกิดแล้วแม่จิ้มเอาอยู่ฮะ
อืม
ส่วนมะเพชรฮะ มาพังใส่นี่ถามต้น กับอยู่หั่น
อ้าวบ่แม่น บ่แม่น
อันนี้ก็กล้วยเจ้าก็ได้ อันนี้ตัวน้อยนี่ก็ออกขึ้นมา
อืม
ขึ้นน้อย เป็ดต้นบ่คืน มันนี้มันกำลัง ออกหน่อค่ะ
โอ้ เอานมปลูกคือกันกับ
อืม
กำลังขึ้นมาเป็ดหน่อ แม่เสียหญ้าแล้วแม่เอาขึ้นถม ฝนตกมาใส่กันหน่อมันขึ้น ปลูกเข้าไป สิปลูกกล้วยก็สิเอาแถวนี่แหละนี่สุด
อืม
แถวนั้นหันสิปลูกมามังกรมาหั่นแถวนึงสุด
เออ
เอามังกรมันจะได้ไปหารักค่ะ มาลายแล้วเอาจัก10 ขุม
เอาอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้